สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูพลอยในวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องส่วนประกอบของพืชดอกค่ะ มีใครได้อ่านใบความรู้ที่คุณครูให้ไปแล้วบ้างไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ส่วนประกอบของพืชดอกคุณครูมีดอกไม้นะคะ มาให้นักเรียนทายค่ะว่าดอกที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ คือดอกอะไรคะไปดูกันเลย ดอกแรกนะคะ นักเรียนลองดูนะคะว่าเป็นดอกอะไร ถ้าใครอ่านใบความรู้แล้วก็คงจะรู้ใช่ไหมคะว่า อันนี้คือดอกอะไรค่ะ โอเคนะคะ หลายคนคงตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ดอกนี้ก็คือดอกซากุระค่ะนะคะ ดอกซากุระสีชมพูขาวๆแบบนี้นะคะ มาดูต่อค่ะ อันนี้ดอกอะไรคะเนี่ย รั้วบ้านของนักเรียนบางคนก็อาจจะมีดอกนี้อยู่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดอกนี้คือดอกอะไรค่ะ กำลังบานออกเลยนะคะ โอเคค่ะ ดอกนี้ก็คือดอกชบานะคะ นักเรียน อาจจะเคยเห็นเป็นสีขาว สีแดงนะคะ หรือว่าสีส้มแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ดอกอะไรคะเนี่ย มีผึ้งบินมาด้วย สองตัวเลยนะคะ นี่นะคะ นักเรียนคิดว่าดอกอะไรคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้คือดอกกุหลาบค่ะ นะคะ ดอกกุหลาบก็เหมือนกันนะคะ มีสีสันที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสีมากเลยนะคะ สีส้ม สีแดง สีชมพู สีขาวนะคะ สีเหลืองก็มีนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ดอกอะไร ดอกอะไรคะเนี่ย โอเคนะคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้คือดอกทานตะวันค่ะนะคะ ดอกทานตะวันนะคะ นักเรียนสามารถนำผลนะคะ เมล็ดของมันมากินได้นะคะ คือเมล็ดทานตะวันนั่นเองนะคะ ที่เรานำมากินกันได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ดอกอะไร รู้ไหม มีอยู่ในใบความรู้ด้วยนะ ดอกสีเหลืองๆ ใช่ค่ะ นี่คือดอกมะเขือเทศค่ะ นะคะ นักเรียนคะ นักเรียนเห็นดอกไม้ที่คุณครูนำมาให้ดูแล้วนะคะ แล้วนักเรียนทราบหรือไม่ว่านะคะ ส่วนประกอบของดอกไม้เนี่ยประกอบไปด้วยกี่ส่วนค่ะ โอเคนะคะ มาดูกันเลยนะคะ นี่คือดอกไม้นะคะ ที่คุณครูนำมาผ่าครึ่งแล้วนะคะ ให้นักเรียนได้ดูภายในของมันว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนะคะ มีทั้งหมดกี่ส่วนด้วยกันนะคะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ และสี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนะคะ จะประกอบไปด้วยสี่ส่วนค่ะนักเรียน เรามาดูกันนะคะว่าสี่ส่วนนี้นะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ เกสรเพศเมียค่ะ เกสรเพศเมียจะอยู่ตรงไหนนะคะ โอเคค่ะ เกสรเพศเมียนะคะ จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ เป็นยอดเกสรเพศเมียที่ชูขึ้นมานะคะ เกสรเพศเมียเป็นส่วนเป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดนะคะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะ ต่อมาค่ะ สีส้มเกสรเพศผู้นะคะ จะอยู่ตรงไหนนะคะ เกสรเพศผู้ ใช่แล้วค่ะ เกสรเพศผู้จะอยู่บริเวณนี้นะคะ เกสรเพศผู้เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกขึ้นมาค่ะ มักอยู่หลายอันนะคะ มักไม่อยู่หลายอัน ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะนักเรียนนะคะ อันนี้นะคะคือเกสรเพศผู้นะคะ อันนี้สีเหลืองๆนะคะ ที่เราเห็นอยู่เป็นเล็กละอองเล็กๆนะคะ เราเรียกว่าละอองเรณูนะคะนักเรียนนะคะอ่ะต่อมาสามนะคะคือกลีบดอกค่ะ กลีบดอกอยู่ตรงไหนคะโอเคนะคะกลีบดอกนะคะคือเป็นส่วนที่มีสีสวยงามนะคะ หรือบางชนิดเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ ช่วยล่อแมลงนะคะ ให้มาผสมเกสร ซึ่งกลีบดอกนะคะ จะทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่นะคะอ่าเห็นไหมคะเมื่อกี้ดอกชบาเราก็คงเห็นใช่ไหมว่า บริเวณกลีบดอกนะคะ มันก็จะช่วยห่อหุ้มนะคะ เกสรไว้นะคะอ่าโอเคต่อมาสี่ค่ะ ส่วนประกอบที่สี่คือกลีบเลี้ยงค่ะนักเรียนกลีบเลี้ยงจะอยู่ตรงไหนนะคะ มาดูกัน ใช่แล้วค่ะกลีบเลี้ยงก็คือบริเวณสีเขียวๆตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดค่ะ มักมีสีเขียวทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ในขณะที่ยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะอ่ากลีบเลี้ยงนะคะ ทีนี้มาทบทวนอีกครั้งนะคะ เกสรเพศเมียชูก้านขึ้นมาเลยนะคะนะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะเกสรเพศผู้นะคะ อยู่ถัดมานะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ และกลีบดอกนะคะกลีบดอกสีสันสวยงามนะคะทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่นะคะกลีบเลี้ยงค่ะกลีบเลี้ยงคือกลีบที่เป็นสีเขียวๆตรงนี้นะคะถ้านักเรียนย้อนไปดูตรงดอกชบานะคะนักเรียนก็จะเห็นกลีบดอกของมันชัดเจนเลยนะคะทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตูมอยู่นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนั่นเองนะที่นักเรียนรู้จักส่วนประกอบของพืชดอกแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราจะไปดูว่าพืชดอกเนี่ยมันจะมีการปฏิสนธิอย่างไรนะคะ เพื่อจะใช้ในการสืบพันธุ์ต่อไปได้นะคะมาดูนะ ขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอก การปฏิสนธิของพืชดอกคืออะไรนะคะ การปฏิสนธิของพืชดอกคือกระบวนการสร้างผลและเมล็ด เพื่อที่จะเจริญไปเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ ว่าพืชดอกจะมีวิธีการปฏิสนธิแล้วไปเป็นผล ไปเป็นเมล็ดได้อย่างไรนะคะ เรามาดูที่เกสรเพศผู้นะคะ ที่เราดูกันไปแล้วจากภาพเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เกสรเพศเมียนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ ละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมียนะคะ ละอองเรณูอยู่ที่ไหนนะคะ ละอองเรณูอยู่ภายในอับเรณู หรือที่เกสรเพศผู้ค่ะ เกสรเพศผู้นะคะ มันจะประกอบไปด้วยก้านชูเกสรนะคะ ก้านชูอับเรณูนะคะ ไม่ใช่ก้านก้านชูเกสร เป็นก้านชูอับเรณูนะคะ แล้วตรงนี้คืออับเรณู ด้านในมันจะมีละอองเรณูเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเกสรเพศผู้เนี่ยนะคะ มันก็จะประกอบไปด้วยก้านชูเรณู แล้วก็มีอับเรณู มีละอองเรณูนะคะ อ่ะ ต่อมาเมื่อละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมียนะคะ มันจะเป็นยังไงต่อ เมื่อละอองเรณูไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย ละอองเรณูมันก็จะงอกหลอดออกมาค่ะ เห็นลูกศรสีแดงชี้ไหมนะคะ มันจะงอกหลอดไปตามเกสรเพศเมียนะคะ ไปตามเกสรเพศเมีย หลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อนะคะ เมื่อละอองเรณูนะคะ งอกเป็นหลอดยาวนะคะ เข้าไปผสมกับเซลล์ไข่นะคะ มันก็จะเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่เพื่อการปฏิสนธินะคะ ละอองเรณูงอกเป็นหลอดยาวนะคะ เข้าไปผสมกับเซลล์ไข่นะคะ เกิดการปฏิสนธิ เมื่อมันมีการปฏิสนธิแล้วนะคะ มันก็จะกลายไปเป็นผลนะคะ แล้วก็ภายในผลมีเมล็ดนะคะ แล้วเรียนมาดูค่ะ ขั้นตอนหลังจากการปฏิสนธิของพืชดอก ตอนนี้นะคะมันยังมีสีสันสดใสอยู่ใช่ไหม แต่เมื่อหลังจากมีการปฏิสนธิแล้วนะคะ บริเวณที่เป็นเกสรเพศเมีย เกสรเพศผู้นะคะ กลีบเลี้ยง กลีบดอกนะคะ มันก็จะค่อยร่วงหล่นลงไปนะคะ มันก็จะเหี่ยวร่วงหล่นลงไปนะคะ ก็จะเหลือส่วนที่มีการปฏิสนธิตรงนี้นะคะ มาดูนะคะเมื่อมีการปฏิสนธิเสร็จแล้ว มันก็จะกลายมาเป็นผลค่ะนักเรียน แต่ผลตรงนี้เกิดมาจากตรงไหนนะคะ มาดูค่ะ รังไข่ค่ะ ผลของพืชนะคะ ก็คือรังไข่นั่นเอง รังไข่จะเจริญมาเป็นผลของพืชนะคะ อ่ะ รังไข่นะคะ คือบริเวณนี้นะคะ รังไข่นะคะ รังไข่จะเจริญกลายเป็นผลค่ะ นะคะ อันนี้คือส่วนที่เป็นรังไข่นะคะ ต่อมาผนังรังไข่ค่ะ ถัดเข้ามาเป็นผนังรังไข่ ผนังรังไข่จะเลื่อนไปเป็น เปลือกและเนื้อของผลค่ะ นะคะ ผนังรังไข่จะเจริญไปเป็นเปลือกและเนื้อของผลค่ะ ต่อมาด้านในนะคะ ถัดเข้าไปอีก คือออวุลค่ะ ออวุลนะคะ คือส่วนที่เจริญไปเป็น เมล็ดค่ะ ออวุลจะเจริญไปเป็นเมล็ดของพืชนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเมื่อ เรารู้ว่าหลังการปฏิสนธิของพืชดอกแล้วนะคะ รังไข่จะเจริญไปเป็นผล ผนังรังไข่จะเจริญไปเป็นเปลือกและเนื้อของผล ออวุลนะคะ จะเจริญไปเป็นเมล็ดนะคะ ทีนี้ค่ะ ภายในเมล็ดนะคะ จะเก็บต้นอ่อนและ เก็บสะสมอาหารไว้ภายในเพื่อเกิดเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือ เมล็ด นะคะ เมล็ดที่อยู่ภายในผลนะคะ มันก็สามารถเจริญไปเป็นพืชต้นใหม่ได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ต่อมาค่ะ นะคะ นักเรียนก็ไปดูวิดีโอนะคะ สรุปความรู้นะคะ ว่า พืชดอกนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็ มีการปฏิสนธิอย่างไรค่ะ โอเคนะคะ นักเรียนก็ได้ดูสรุปความรู้นะคะ เรื่องส่วนประกอบของพืชดอกแล้วก็การปฏิสนธิของพืชดอกไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนความรู้ได้จากใบความรู้ที่คุณครูแจกให้นะคะ แล้วก็ทำใบงานนะคะ โอเคนะคะ ถ้ามีอะไรสอบถามนะคะ สามารถสอบถามคุณครูมาได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ